เห็นทางด้านพี่กันโพสต์ว่าให้ทนายฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่มาคอมเมนต์ห้าวใส่ว่าได้คนนั้นเป็นเมียน้อยตอนอายุเท่าไหร่อยากให้อัปเดตสักหน่อยว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วรู้ตัวคนที่คอมเมนต์หรือยัง
ครับ ครับ ก่อนอ๋อรู้ตัวหมดแล้วครับตอนนี้เนี่ยทางคนคอมเมนต์เนี่ยก็ปิดเฟซ นะครับผมจะบอกให้นะครับว่าก่อนที่ผมเนี่ยจะโพสต์เนี่ยผมเนี่ยทราบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเซ็นใบมอบอำนาจก่อนที่ผมเนี่ยจะมาที่ต่างประเทศแล้วนะครับแล้ว เก็บข้อมูลแคปหลักฐานนะครับข้อมูลที่จะสืบหาตัวบุคคลเนี่ย รู้หมดแล้วครับ แล้วก็Facebook เนี่ยจะอ้างปลอมเนี่ยก็คงยากเพราะว่ามีการใช้ตั้งแต่ปี 2016 นะครับมีการเก็บข้อมูลภาพหลักฐานไว้ครบแล้วครับท่านลบไปเนี่ยยิ่งแสดงเจตนาที่ชัดเจนของท่านเลย นะครับ นะก็ ผมก็ต้องงี้ฝากถึงคนที่ ติดตามผลงานนะครับ นะคนที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะครับถ้าเป็นคนที่จะติดตามผลงานผมอยู่แล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าเวลาผมฟ้องใครเนี่ยผมฟ้องจริงและผมฟ้องหนักมาก นะครับคืออย่าง คนที่ยังอยู่ในศาลกับผมตอนนี้ผมฟ้องเรียกล้านหนึ่ง นะครับอันนั้นเนี่ยเรียกผมว่า มาเฟีย นะครับซึ่งผมไม่ใช่มาเฟียผมมาฟรีผมช่วยคนฟรีครับผมไม่ใช่ เป็น มาเฟียเป็นนักเลงอะนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนหน้านี้โอ้ สองคนเนี่ย ที่ผมเคยฟ้องก่อนหน้านี้ก็โดน500,000มั่ง300,000มั่งนะครับแต่สองคนนั้นเนี่ยคือผมถอนฟ้องให้แต่ผมบอกไว้แล้วว่า จะเป็นคนสุดท้ายที่ผมจะถอนให้ซึ่งผมบอกเลยว่าคนนี้ผมไม่ถอนให้นะครับแล้วก็ให้ทนายเนี่ยเซ็นใบมอบอำนาจดำเนินการฟ้อง500,000นะครับแล้วก็บอกกับทุกคนตรงนี้เงินที่ได้ทั้งหมดถ้าสมมตินะได้เท่าไหร่ไม่รู้หรือได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ถ้าได้ ผมจะเอาไปให้คนลำบากยากจนทั้งหมดนะครับนะเอาไปให้คนยากไร้บริจาคให้เด็กๆคนที่ไม่มีจะกินนะครับผมไม่ได้อยากมาร่ำรวยจากการฟ้องคนแต่ผมอยากให้บทเรียนแล้วก็การที่ถ้าสมมติ บทเรียนให้บทเรียนกับคนแล้วก็ เอาสิ่งที่เขาได้รับบทเรียนเนี่ยเอาไปทำบุญให้กับคนที่เขาไม่มีจะกินนะครับ
แล้วเคสนี้ทนายไปฟ้องหรือยังคะพี่กัน
ครับ ตอนนี้เซ็นใบมอบอำนาจรวบรวมหลักฐานครับก็น่าจะเร็วๆนี้ก็คงฟ้องแน่นอนครับเพราะผม ถ้าผมสั่งให้ดำเนินการเรื่องการฟ้องนี่ฟ้องแน่นอนแล้วก็อันนี้มันก็ชัดเจนสำหรับผมนะผมเนี่ยตัวส่วนตัวผมนะครับผมเขาบอกว่า อะไรอ่ะผมไปได้เมียน้อย อะไรเมียน้อยไปได้เมียน้อยเนี่ยผมต้องบอกว่าอย่างนี้ตัวผมเองเนี่ยนะครับผมทุกวันนี้ผมไม่มีเมียน้อยถ้ามีเมียน้อยในตามที่ท่านกล่าวอ้างท่านเอาเมียน้อยที่ท่านกล่าวอ้างมาให้ผมหน่อยมาให้ดูหน่อยท่านเอาไปสู้ในศาลนะท่านมีท่านอาจจะชนะก็ได้ นะครับแต่ผมจะบอกอย่างนี้ผมเนี่ยนะครับ คบกับภรรยาตั้งแต่25นะครับนะแล้วก็คบกันมาเนี่ย3 ปีจะ4 ปีแล้ว นะครับคบมา3 ปีแล้วจะ4 ปีเนี่ยแต่งงาน อย่างเปิดเผย ทุกคนที่ไปงานผมก็เห็นผมมีลูกกับเขาทุกวันนี้ผมก็รักกับเขาดีไม่ได้ไปมีเมียน้อยแล้วก็ออกงานออกหน้าออกตากับเขาหมดไม่ได้มีผู้หญิงคนไหนไปออกงานกับผมด้วย นะครับซึ่ง ท่านกล่าวหาผมแบบเนี้ย รุนแรงนะเพราะว่าอะไร ภรรยาผมเนี่ย จริงๆเนี่ยถ้าคนอื่นที่ดูเนี่ยผมบอกให้นะมันมีคอมเมนต์ที่เชื่อ
อืม
มันมีคอมเมนต์ที่เชื่อ มันทำให้ภรรยาผมเสื่อมเสียศักดิ์ศรีนะทำให้ผมเนี่ย เสื่อมเสียนะคนที่ไม่รู้จักผมหรือคนที่แบบว่าเสพข่าวเอาแค่อยากจะแบบเอามันเนี่ยก็เข้าใจผมผิดว่าผมมีเมียน้อย
อืม
นะครับซึ่งรับไม่ได้เรื่องนี้ผมต้องขอทวงศักดิ์ศรีให้ภรรยาผม นะขอทวงศักดิ์ศรีให้ตัวผมแล้วก็ดำเนินการอย่างถึงที่สุดนะครับนะแล้วผมฝากถึงถ้าสมมติคู่กรณีดูอยู่นะครับก่อนหน้านี้นะครับ มีเอาพ่อ มาร้องห่มร้องไห้กับผมแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีเอาภรรยามาร้องห่มร้องไห้ไปบอกลาลูกว่าจะติดคุกแล้วนะครับนะมุกพวกนี้ใช้กับผมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่า ผมจะถอน คนนั้นเป็นแค่คนสุดท้ายหลังจากนี้จะต้องให้บทเรียนจริงๆจังๆสักทีไม่อย่างนั้นก็ลามปามเลอะเทอะนะครับกันแบบนี้ไม่หยุดไม่หย่อนสักทีนะครับ
แล้วเคสนี้เรียกเท่าไหร่นะคะพี่กัน
500,000ครับ
ลดหย่อนได้ไหมถ้าเขาบอกว่าไม่มีเงินถ้าเขาบอกว่าทำไปด้วยความคึกคะนองอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดช่องให้เขาเจรจาหรือเปล่าคะ
อย่างนี้นะครับก่อนคนเราที่จะทำอะไรเนี่ยควรที่จะคิดก่อนที่จะทำนะครับไม่ใช่ด่าแล้วบอกไม่มีเงินนะถ้าคิดจะด่าเตรียมเงินไว้ก่อนดีกว่าผมมองอย่างนี้แล้วคิดจะด่าท่านเตรียมเงินไว้เยอะๆนะครับนะหรือว่าคิดจะไปให้ร้ายใส่ร้ายใครท่านเตรียมเงินไว้เยอะๆไม่ใช่พูดเอาสนุกแต่ถ้าพูดเอาสนุก แล้วเอา ผมเกิดความเสียหายขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมถามว่าท่านน่ะ จะรับผิดชอบ กับผมอย่างไรถ้าเป็นคนอื่นนะ ผมบอกให้ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขามองว่าแบบโอ้ยอย่างนี้เนี่ยผมบอกให้นะเขาเรียกเยอะกว่าผมอีกบางคนดาราเนี่ยที่เขามีชื่อเสียงดังๆเขาเรียกเป็นล้านแต่พอดีผมนี่ก็ถือว่าผมใจดีแล้วนะครับนะถือว่าผมใจดีแล้วนะครับนะครับถ้าถามว่าจะเปิดช่องให้คุยไหม ผมถือว่า ผมพอแล้วครับผมพูดตรงนี้เลยผมพอแล้วผมเปิดโอกาสให้คนมานั่งคุยกับผมเนี่ย2 ครั้งแล้วแล้วก็ผมก็ถอนให้2 ครั้งแต่ก็รู้สึกว่า ก็ยังมีคนอยากรู้สึกแบบก็อยากจะลองอ่ะก็อยากจะลองอ่ะก็เดี๋ยวเอาให้เป็นมาตรฐานนะมีคนหนึ่งอยู่ที่ศาลตอนนี้แล้ว1 คนนะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวคนนี้ต่ออีกคนหนึ่งนะครับ
กระเช้าสวยๆก็ไม่รับแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ เก็บกระเช้าไว้เองนะครับ นะเก็บกระเช้าไว้ เองเถอะนะครับผมได้มาหลายอันแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่ากระเช้ามันไม่ได้ทำให้ ให้อะไรให้บทเรียนใครสักเท่าไหร่นะครับนะก็คราวที่แล้วที่ผมยกไปให้ผมก็เห็นกับ ว่ามันอาจจะเป็นครั้งแรกๆที่ผมฟ้องคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่า การพูดแบบนี้มันผิดแล้วมันมีผลที่สามารถดำเนินการได้ เสียทั้งเงินอาจจะมีโอกาสติดคุกอาจจะมีโอกาสเสียเงินอะไรเงี้ย แต่ผมเชื่อว่าเวลาเนี้ยสังคมได้บทเรียนไปเยอะแล้วรู้เยอะแล้วนะมันอาจจะยังขาดตัวอย่างที่ถูกดำเนินการจริงๆนะครับซึ่งผมหลังๆเนี่ยถ้าท่าน เห็นกันว่า ตอนนี้ศาลเนี่ยบางทีตัดสินเนี่ย จำคุกเนี่ยในคดีที่เป็นหมิ่นประมาทเนี่ยไม่รอลงอาญาก็มี นะครับนะผมว่าเรื่องนี้มันก็ต้อง มีบทเรียนอย่างจริงจังกันบ้างนะครับจะได้ระมัดระวังในการพูดนะครับไม่ไปใส่ร้ายใครไม่ไปให้ร้ายใครนะครับ
พี่การมีอะไรอยากจะฝากเตือนเกรียนคีย์บอร์ดในลักษณะนี้บ้างไหมในเรื่องของการคอมเมนต์การโพสต์อะไรในโซเชียลแล้วก็หลังจากเนี้ยถ้ามีมาเม้นต์แบบเนี้ยในของเราอีกเนี่ยจะมีการฟ้องทุกรายเลยไหมคะ
ครับเอาผมบอกเลยผมฟ้องจริงครับ ถ้าทุกท่านเนี่ยรู้จัก FC เนี่ยตามผมเนี่ยผมฟ้องจริงผมฟ้องจริงทุกคน แล้วก่อนวันจะขึ้นศาลเนี่ยมาหาผมทุกคนนะครับแต่โหมีใครจะใจดีนะผมเอาพูดตรงๆนะคนที่สองเนี่ยมาหาผมนะครับหยุดงานมาพ่อเนี่ยขับแท็กซี่ ต้องหยุดงานมา ด่าผม ผมฟ้องพรุ่งนี้ต้องขึ้นศาลผมมีโอกาสจะได้เงินจากเขาเพื่อไปทำบุญช่วยคน ผม พ่อเขามาร้องไห้มาขอโทษแทนลูก ผมถอนฟ้องให้ผมยังให้เงิน พ่อเขา ที่พ่อเขาต้องหยุดงานเพื่อมาช่วยลูกด้วย นะครับแต่ถามว่าก็เหมือนที่บอกทุกคนติดตามผมเห็นผมฟ้องจริงผมหลังจากนี้ผมก็ฟ้องจริงแต่ ผมไม่คุยแล้ว
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนัก350กรัมบวกบวกชุดละ169 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวน2ชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ 7-8 ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้2วันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับได้2ชิ้นเนี่ยเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะ นะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับ150 บาทเท่านั้น1ชุดจะมี10 ชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับ1ชุดมี10 ชิ้น150 บาทนะ ราคา150 บาทสนใจพี่ก็สนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตี4 ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า 3-4 ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จี๊ดนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนัก300กรัมราคา259 บาท259 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีกำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ